สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้นะคะเราก็จะมาให้ หวย เลขของสามรัฐนะคะ วันนี้คิดว่าทุกคนคงจะรอกันนะคะ ก็เลย จัดให้นะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ย หาน้องไม่เจอนะคะ น้องไม่สบายแล้วยังหาไม่เจออีก เพราะฉะนั้น ชีวิตต้องเดินต่อไปนะคะ พยายามทำใจค่ะ ทำใจ นะ อย่าลูก อย่าเล่นลูก ไม่มีเพื่อนเล่นแล้วมาเล่น เนี่ยลูกมานี่มาเร็ว 10 บน3รัฐนะคะ 0 1 4 5 9 ค่ะ นะคะ 2 เม็ดนะคะ ตัวนี้ให้ 2 เม็ดก็คือ เม็ดแรก 01 เม็ดที่ 2 45 ค่ะ นะคะ ตามนี้เลยนะคะ เด่นๆก็อยู่ที่ 4 กับ 5 นะคะ ตัวนี้ฟัน 5 นะคะวันนี้ 50 51 นะคะ 59 ค่ะ กัน 56 นะคะ 49 อุ๊ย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 โอ้ย ขวนแม่ 56 59 นะคะ แล้วก็ 19 ค่ะ กันไว้นะคะ ตามนี้นะคะ เด่นๆของเขา3รัฐเม็ดเดียว 01 ค่ะ เม็ดที่ 2 4 5 นะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ บุญมาวาสนาเกิดนะคะ ทุกๆคนนะคะ จัดทำแนวทางเท่านั้นนะคะทำเพื่อแนวทาง แนวทางตัวเลขค่ะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะคะ ตัวนี้เป็นเลขสูตรค่ะ3รัฐนะคะ นะ เม็ดเดียว 01 เม็ดที่ 2 4 5 นะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนค่ะ บ๊ายบาย